วันนี้การดูทีวีของคุณจะมีค่ามากกว่าที่เห็นไทย PBS ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมโครงการดูทีวีกับลูกครั้งที่ 3 เพียงเขียนแสดงความคิดเห็นว่า รายการไหนที่ครอบครัวมักใช้เวลาที่มีดูทีวีร่วมกัน เพราะอะไร ความยาวไม่เกินหนึ่งหน้ากระดาษ A4 พร้อมแนบรูปถ่ายครอบครัว ส่งมาที่อีเมล watchtv@thaipbs.or.th หรือที่สถานีโทรทัศน์ไทย PBS เลขที่ 145 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพ 10210 หมดเขต 10 ธันวาคมนี้ 20 ครอบครัวที่ได้รับคัดเลือกจะได้ร่วมทำกิจกรรม ณ ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ จังหวัดนครนายก ในวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคมนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมทาง www.thaipbs.or.th/watchtv.